ชอบมากบอกเลยว่าชอบมาก ไหนๆก็จะไปปาร์ตี้อ่ะมาแล้วยังเธออ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะเมษามาแล้วนะคะเย้อีกแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเมาส์มอยนะคะเอ่อคอลเลกชันใหม่ของ NARS นะคะก็คือเป็น Holiday สองพันยี่สิบสาม ปีนี้นะคะของ NARS นี่เอง ซึ่ง blush กับ Eyeshadow ที่เราได้มาวันนี้นี่เองนะกล่องสีทองทองนี่เองนะคะสองอันนะคะแล้วอ่ะเดี๋ยวแกะเลยเมาส์ขอบอกก่อนว่า ขอบคุณมากนะคะสำหรับของแถมนะคะเป็นตัว Light Reflecting นะคะ Setting Powder นะคะเป็นไซส์ หนึ่งจุดแปด กรัมนะคะที่แถมมาให้นะคะขอบคุณมากๆนะคะอืมนะคะนี่เลยนะคะประมาณนี้แบบอืมเล็กจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มนะคะไว้พกพาเนาะไว้เซ็ตแป้งอะไรอย่างเงี้ยผิวสวยแบบวิ้งมากแล้วก็เป็นกระจกนะคะเดี๋ยวแกะเลยเนี่ยกระจกเนี่ยค่ะของหน้านะคะก็แถมมาหนึ่งชิ้นนะคะจกนั่นเองนะคะว้าวนะคะโอ้สองด้านเป็นกระจกสองด้านนะคะเป็นกระจกสองด้านเด้อนะคะเออแล้วก็ไว้พกพาเนาะอุ้ยสวย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอ่ะ Eyeshadow ก่อนแล้วกันนะคะ Eyeshadow นะคะ NARS นะคะ Endless Night Eyeshadow Palette Eyeshadow นะคะอ่าประมาณสุทธินะคะ หนึ่งจุดเจ็ด กรัมคูณเก้านะคะคือสีละ หนึ่งจุดเจ็ด กรัมนะคะแล้วก็ดูราคานะคะประมาณนี้หวังว่าทุกคนคงเอเห็นนะคะสีสวยมากนะคะเราว่าเป็นสีที่ใช้ได้ทุกโอกาสนะคะอ่าตั้งแต่ชมพูอ่อนนะคะไปจนถึงสีแดงสีม่วงนะคะสีม่วงเข้มใช่ไหมเออดูนี่นี่นะคะว้าวมากสวยมากนะคะแล้วก็เขาจะบอกชื่อสีไว้นะคะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะหลังจากนี้นะคะเออนะคะโอ้ Endless Night นะคะอ่ามาค่ะเปิดนะคะพร้อมๆกันนี่รวยไหมรวยเอาอันนี้ออกก่อนนะคะเออรวยไหมอ่ะอืมนะคะเขาจะมีทั้งหมดนะคะเป็นเป็น matte สี่สี่สีแล้วก็เป็น shimmer หรือว่าเป็น glitter นะคะห้าสี shimmer glitter อะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะ shimmer glitter นะคะห้าสีแล้วก็ matte สี่สีนะคะเดี๋ยวเรามาลอง swatch กันดูก่อนนะคะ swatch เลยนะคะนี่เลยนะคะหนึ่งนะคะเรียงมาเลยนะสองสามสี่นี่นะสี่โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะนี่สีแบบโอ้ยฉ่ำมากสีแบบเม็ดสีเวอร์มากอ่ะนะคะหนึ่งนะคะ สองนะคะ สาม สี่นะคะ อืม ดูเม็ดสีซะก่อนนะคะเม็ดสีซะก่อนนะคะต่อด้วยนะคะห้านะคะ หกนะคะ เจ็ดนะคะ แปดนะคะอ่ะเรียงยังไงไม่รู้แหละ ดูเม็ดสีอ่ะดูเม็ดสีนะคะ โอ้ยฉ่ำมากแบบสีแน่นมากนะคะเธออันนี้นะ ห้า นะคะ หก นะคะอุ้ยฉ่ำมาก เจ็ดนะคะ แปดนะคะ โอ้ยฉ่ำเบอร์ อ่า เจ็ดคือสีชมพูอมม่วงอ่ะสวอตใหม่นะ อันนี้คือเจ็ดนะคะนี่นะเจ็ด อ้าว นะคะไม่ไม่ค่อยโฟกัสไม่เป็นไรเนาะ แปดเนาะอ่าเดี๋ยวเช็ดก่อน เก้าสุดท้ายคืออันนี้นะคะเก้า อันนี้เก้า อุ้ยฉ่ำมาก ฉ่ำมากอืมนะคะสีก็จะประมาณนี้เนาะ เออสีก็จะประมาณนี้นะคะ เอาเป็นแบบว่า everyday look ก่อนเนาะ everyday look นะเดี๋ยวเราจะเริ่มด้วยสีอันนี้นะคะ ชมพูอ่อนนะคะ จะรอดไหมอ่ะ ข้างนี้ก่อนนะคะ นะฮะต่อไปต่อไปใช้สีนี้ เมื่อกี้สีนี้เนาะอันนี้สีนี้ต่อนะคะต่อไปสีนี้นะคะ ได้ไหมได้ ว้าวนะคะ แล้วก็เราใช้แปรงอันเดิมนะคะ สีชมพูนะคะมาระบายมาเกลี่ยนะคะ มาเกลี่ยให้มันแบบว่าไม่เป็นขอบนะคะ ได้นะคะ อืมสีชมพูนะคะ โทนชมพู นะฮะแล้วก็ใช้สีทองนะคะตรงนี้นะ อุ้ย สีทองสวยมากเลยอ่ะ เออได้ไหมได้ ใช้ แล้วก็เอาสีเงินตรงนี้เนาะสีเงินนี้นะคะ หรือว่าสีนี้ดีกว่า สีแชมเปญนะแชม แชมเปญก็ได้เงินก็ได้นะคะ แชมเปญก็ได้เอาแชมเปญแล้วกันเนาะหรือว่าเอาสีเงินดีกว่า เอาสีเงินนะคะ ทับตรงหัวตานิดนึง ก็ลากไปอย่างนี้น้องเนาะ ให้ดูแบบเป็นเงาอ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วสำหรับ everyday look อย่างเงี้ย ก็โอเคอ๋อเราอย่าลืมนะคะสี แล้วก็สีทองนะคะตรงนี้นิดนึง ให้มันแบบว่าดู เข้ากัน อุ้ยสวยชอบนะคะ มีความเล่นแสงหน่อยๆด้วยนะคะเล่นแสงนิดนึง นะคะฝั่งนี้ขอลง primer นะคะ primer นิดนึงนะคะ ของอนาตาเซียเนาะ อืมนะคะอ่ะเริ่มเริ่ม เราใช้อันดับแรกนะคะใช้สีชมพูอ่อนนี้นะ ระบายให้มันฟุ้งๆก่อน อันนี้ก็เป็นแบบ everyday look ได้นะ อุ้ยสีสวยอะชอบ อ่ะ ให้ดูฟุ้งๆแล้วนะ แท็บอันที่สองนะคะ อันนี้ดีกว่า อันที่สอง ใช้สีนี้นะ ใช้สีนี้นะ อุ้ยเข้มเวอร์ เราจะทำ Halo Effect นะคะ แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ สีสุดท้ายคือสีน้ำตาลเข้มเนาะ น้ำตาลเข้มแบบมี อมม่วงหน่อยๆเราว่า เบลนนะคะ ให้มันฟุ้งๆ สีนี้นะคะ สีนี้นะ สีนี้มา เบลนเข้ามา เบลนตรงนี้นะ อ่าเราจะเราก็จะใช้สีนี้นะคะ ตรงที่มันอยู่แถวๆนี้ค่ะ ลงมาข้างล่างด้วย แล้วก็ใช้สีนี้นะคะ ที่อยู่ตรงจุดเล็กๆตรงนี้นะคะ เอามาเบนข้างล่างด้วย เราก็จะใช้ พวกดินสอประมาณนี้ทรงเนี้ยที่มันเป็นทรงดินสออะแคบๆอะนะคะแปรงประมาณนี้ มันก็จะเล็กๆหน่อยนะคะไว้แบบคัดเบ้าหรือว่าในที่แบบ เราแบบที่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย อืม อุ้ยฉ่ำมากนะคะแล้วก็เราใช้ แปรงแบบ แปรงเปล่าๆนะคะ ในการมาเบลนเนาะให้มันแบบว่าดูละมุนอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เธอข้างนี้ไปปาร์ตี้นะเธออย่าลงประเด็นนะ <laughs> อย่าลงประเด็นนะหรือว่าใครจะแต่งแบบนี้ไปเดินถนนก็ได้ไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าอันนี้ไว้ปาร์ตี้อ่ะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ นะคะสีนี้ นะคะใช้แปรงประมาณนี้นะแบนๆใช้สีนี้ตรงกลางนะคะ อุ้ยแบบ เรืองแสง ฉ่ำ พยายามเกลี่ยเนาะเบาๆเนาะ เนี่ยเออ ให้เหมือนแบบว่า feel แบบมีแสงสะท้อนมาแล้วก็มาสะท้อนที่ตาเราอย่างเงี้ย เออ นะคะเกลี่ยเบาๆเนาะ เกลี่ยแบบน้อยๆ ว้าวว้าวปังมากแล้วก็เราใช้สีเดิมนี่แหละค่ะในการเกลี่ยตรงนี้ ให้มันมันแบบแบบเป็น reflect อะสะท้อนอะ ที่ตา นะคะอ่านะคะถ้านะคะถ้าใครอยากให้มันดูสะท้อนเข้าไปอีกนะคะ เอาสีนี้ สีนี้นะคะ สีนี้แตะเข้าไปตรงกลางหน่อยๆ หรือบางคนก็บอกว่าอ่ะได้แล้วนะสะท้อนสวยแล้วแต่ฉันอยากสะท้อนอีกก็จิ้มไปเลยค่ะเบาๆนะคะช่องเล็กๆไม่ต้องเยอะ ค่ะแล้วก็ค่อยแท็บเอา แท็บเอา ฉันจะบอกว่าแล้วก็แท็บเอาเนาะ เล็กๆเนาะ ใครคิดว่าอืม สีส้มเมื่อกี้สวยแล้วอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่ชอบเลยไม่ว่ากันนะคะ เรื่องการแต่งหน้านะมันอยู่ที่แบบ อยู่ที่ความชอบอะเธอเนาะแล้วก็นะคะแล้วก็ป้ายตรงหัว นี่นะ จะสีนี้ก็ได้ตรงหัวนะสีนี้ก็ได้สีนี้ก็ได้เราใช้สีนี้นะคะ สีนี้นะ ดูซิว่าตรงหัวมันได้ไหม เบาๆ ได้ไหม อุ้ยได้เธอดูละมุนมาก เออสมมติว่าข้างเนี้ยข้างนี้มันสีขาวไปใช่ไหมเธอก็ใช้สีแบบ สีครีมสีครีมไข่สีเบจอะไรอย่างเงี้ย เนาะเติมเข้าไปข้างนี้มันมันจะได้ไม่ดูขาวไปส่วนฝั่งสีขาวเนี่ยก็มาไว้ฝั่งนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย เออ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะคะ <laughs> เออเข้าใจกดหนึ่งค่ะ <laughs> โอเค ได้ยังได้เนาะอันนี้เป็นแบบ Halo Effect แบบย่อมๆนะคะอ่ะฝั่งนี้นะคะเป็น Everyday Look นะคะอ่ะฝั่งนี้เป็น Halo Effect นะคะอ่ะโอเคฉันใช้ครบแล้วเนาะหวังว่าใช้ครบสีแล้วเนาะอ่ะฉันจะบอกว่าสีน้ำตาลเนี่ยที่มันเป็น shimmer อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยทาเดี่ยวๆได้นะก็สีเนี้ยคือสีเนี้ย เนี่ย ฉันดูแล้วมันทาเดี่ยวได้นะบางคนขี้เกียจใช่ไหมเธอก็เอานิ้วเลยค่ะปื๊ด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 อย่างนี้เลยนะคะใช้ได้นะคะใช้ได้ใช้ได้เลยใช้เดี่ยวอ่าโอเควันนี้ใช้ครบหมดทุกสีนะเออชอบมากบอกเลยว่าชอบมากนะคะสวยมากอ่ะอ่ะเดี๋ยวมา test blush ก่อน test blush ก่อนดีกว่าเนาะ NARS นะคะ All That Glitter Light Reflecting นะคะ Cheek Palette อ่าอันนี้นะคะเป็นหกสีนะคะอ่าดูปริมาณและราคาเอาเองนะเขาบอกว่าอ่าสามกรัมนะคะช่องละสามกรัมนะแล้วก็ราคานะคะเออราคาอ่ะเปิดเลย แกะเลยนะคะ นี่ ว้าวมากอีกแล้วนะคะว้าวมากตลับสวยมากนะคะ สีแบบอุ้ยนะคะเอาเปิดพร้อมกันทั้งหมดอ๋อเดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนนะคะเขาก็จะบอกชื่อสีไว้นะคะ Silver Screen นะคะ Vertigo City Light White Side Hotspot แล้วก็เอ่อ Sabina นะคะอ่ะเปิดเลย นะคะ ว้าวมากนี่เอาพลาสติกออกก่อน อืม ฉันจะแต่งยังไงล่ะเนี่ยเนี่ย ฉันจะแต่งยังไง อ่าดูไปเลยจ้า นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูว่าจะแต่งยังไงเดี๋ยวขอเช็ดอันนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามา test เลยนะ test เลยนะอันนี้นะเดี๋ยว test เลยหนึ่งนะคะ สองนะคะสาม นะคะเอา test เลย หนึ่งสีเป็นยังไงอะ สีออกชมพูเหรอแชมเปญเหรอไม่แชมเปญนะชมพูแบบ ไว้ไฮไลท์ใช่ไหม โอชมพูแบบนมนมอ่ะเออชมพูนมนม นะคะอ่ะสีที่สองนะคะ อู้ฮี ฉ่ำมากสีที่สามนะคะ อืมออกส้มๆเนาะอันนี้ออกชมพูนะคะมีชิมไม่มีแบบเป็นประกายมุกหน่อยนึงนะคะแล้วก็อันนี้ส้มๆก็ประกายมุกเนาะประกาย shimmer อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวเช็ดไปนะคะเริ่มจากตรงนี้นะหนึ่งอ่ะผีที่สี่เนาะสี่ ห้า หกนะคะ อ่ะสี่ อุ้ยเล่นแสงเวอร์ ห้านะคะเป็นยังไง นะคะ ห้าเนาะ ห้า อ่ะหก อ่าดูนะคะ หนึ่งสองสามนะคะสี่ห้าหกสี่ สีที่ห้ามันชีแบบ สีแบบ สีเนี้ยสีเนี้ย สีที่ห้าเนี่ยออกสีแบบ ส้มแบบส้มสว่างสว่างพีชพีชแบบ ใช่ไหม ชมพูส้มพีชพีชหน่อยแบบ จะปัดแก้มฉันเห็นไหมเนี่ยเนี่ยสีเนี้ยจะปัดแก้มฉันเห็นไหม อ่าดูนะคะดูโอเค นะคะอ่าเดี๋ยวมาปัดเลยเดี๋ยวลองปัดสีนี้ก่อน เดี๋ยวลองปัดสีนี้ก่อนนะคะลองปัดสีนี้ก่อนว่า มันลงสีผิวฉันได้หรือเปล่าเพราะว่า เนาะ นะคะจิ้มมาเลย นี่ นะคะ นี่นะคะปัดไป ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ได้ไหม แบบนูดมากอ่ะ เหมือนไม่เห็นเลยเนาะ มันเหมาะสำหรับคนผิวขาวหรือหรือว่าไว้ on top ก็ไม่รู้นะ อ่ะปัดอันนี้ก่อน อันนี้ลง layer ที่สองแล้วนะ ไม่เห็นเนาะ เห็นเป็นแบบว่า มีความ ผิวอะเออ มีความผิวอะผิวแบบเล่นแสงอะผิวนั้นนะ งั้นฉันลองปัด ปัดอันนี้ต่อ อันนี้ต่อนะอย่าปัดอันนี้ต่อ นะคะ โอ้ได้โอ้ได้นะ โอ้ยผิวเล่นแสงมาก อ่ะดู เอาได้แบบอมส้มมากนะ อ่า นะคะ เดี๋ยวลองเล่นดูนะลองเล่นดูนะไม่ว่ากันนะ อันนี้ก็จะอมส้มไปเลยเนาะฉันอยากให้ลงสีน้ำตาลหน่อยอ่ะ นะคะเพิ่มความเป็นน้ำตาลนิดนึง นะคะเพิ่มความเป็นน้ำตาลลง อ่า เอออันนี้ได้อันนี้ได้ เหมือนเป็น shading ไปในตัวเนาะเหมือนเป็น shading ในตัวเนาะ อันนี้นะคะอันนี้นะ อมส้มเนาะ อมส้มเนาะ เออได้แล้วก็ เอาสี สีทองดีกว่า สีทองอันนี้นะ on top นะ สีทอง on top นะ โอ้ได้อู้ย ฉ่ำวาวมากเอาดูดิ เออ ได้ไหม ได้ ได้นะคะ อ่าต่อไปเอาแก้มข้างนี้ได้เนาะได้ อ่าต่อไป เดี๋ยวลองข้างนี้ ข้างนี้เอาโทนสีนี้ อันนี้นะ อันนี้แจ่มๆเลยเพราะว่าเราจะไปปาร์ตี้ข้างนี้เราจะไปปาร์ตี้กันนะคะเราก็เลยใช้สีแรงๆหน่อย อุ้ยแรงมาก สีแบบหืม ติดยันชาติหน้าเลยมั้งเนี่ยดูดิ นี่ นะคะ เคาะก่อนเนาะ โอ้ เคาะก่อนเด้อ โอ้ย ติดแบบอือหือ โอ้ยขอโทษนะ อ่า โอ้ยแรงไปไหมอ่ะฉันต้องเอาแปรงเปล่านะ แปรงเปล่ามาเกลี่ย เอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครมีงบจำกัดนะซื้อเฉพาะอีเนี่ยอย่างเดียวพอ โอ้ยฉ่ำมาก แล้วก็อันเนี้ย มันแต่งตาได้ด้วยพวกเนี้ย เออซื้อไอเชซื้ออ่าบรัชบรัชเนี่ยตลับบรัชเนี่ยอย่างเดียวพอจบ อ่ะไม่เป็นไรเนาะ แบบไปปาร์ตี้อย่างเงี้ย อืมดูสิ โอ้โหนะคะแล้วเดี๋ยวนะคะ เราจะเอาสีนี้นะ สีนี้ on top เป็นไฮไลท์นะคะใช่ไหม นางไฮไลท์ได้หรอ นิดนึงลองดูคุณนิดนึงก่อน โอ้ โอ้ยตายแล้ว อุ้ยตาย นิดนึงก่อนนะ เป็นไง เป็นไงเธออุ้ยชมพูเล่นแสงมากเวอร์เดี๋ยวไปแต่งตาก่อนนะคะเออโอเค ไหนๆก็จะไปปาร์ตี้แล้วฉันขอเพิ่มแก้มข้างนี้ให้ฉ่ำว้าวไปเลยจ้ะ อุ๊ย เห็นแล้วขนลุกค่ะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะฝั่งนี้ก็ประมาณนี้ อ่า นะคะ ฉ่ำว้าวไหม อ่าไปปาร์ตี้นะคะอันนี้คือไปปาร์ตี้เอาฝั่งนี้ อันนี้ดูเรียบร้อยไปเลยอ่ะเธอ ฝั่งนี้ดูเรียบร้อยไปเลยแบบเบาๆใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย อ่า ดูคุณลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะเอาวันนี้เมษานะคะไปแล้วนะคะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกด subscribe ให้เมษาด้วยถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะสามารถสนับสนุนเมษาได้ตามลิงก์ข้างล่างนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแตงให้เมษาด้วยนะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อุ้ยสวยมากสีสวยมาก